เดิมนะ โอ้ยจิตเจีย โอ้น่าคำไม่นบเลยติ
วันนี้ยุงเยอะมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะพี่ทัศน์
ฝนตกทั้งคืน
อ๋อฝนตกทั้งคืน
ที่นอนนอนไม่ได้เลยทั้งคืน หายะเลย ไม่เพลกไงเนี่ย
วันนี้ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมไม่ลืมอะไรสักอย่างนะคะ ฝาเอ็มร้อยจะเปิดด้วยไหมพี่หรือยังไง
เปิดก็ได้ หรือจะเปิดตัวที่เรา ถวายก่อน
อ๋อจ้ะเดี๋ยวเรามาลุ้นฝาเอ็มร้อยนะคะท่านผู้ชม
ดู
ดูนะคะท่านผู้ชมพี่ทัศน์ปัดทั้งตัวเลยนะคะยุงกัด
ฝาเอ็ม
ฝาเอ็มร้อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ โอ้รางวัลใหญ่ รออยู่นะคะ เอาแอดค่ะ
เดี๋ยวตีให้นะ
เอา ทำไมไม่มีเลขเลยพี่
อยู่ด้านข้าง
ไม่มีเลยบอก
มีแต่ เอส เอ็ม ร้อยห้าสิบแค่นั้นแล้วก็
โอ้
เลขท้ายสามตัวสองหกสองแค่นั้นนะคะท่านผู้ชม
ยมาเชิญ
นั่นแหละ
ไม่มีตัวสีแดงๆเหมือนที่เปิดงวดก่อนนะคะ
ครับโอ้วันนี้เป็นวันดีเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ
ยุงก็เยอะด้วย
ยุงก็เยอะ
ครับวันเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก
สองหกสองนะคะท่านผู้ชม
เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน
โอ้ยยุงเยอะมากๆนะคะท่านผู้ชม
โอ้น่า
ชมหลังจากที่ดูฝาเอ็มร้อยเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอจะพาไปส่องโจมปลวก ใต้กระท่อมไม้พยุงนะคะท่านผู้ชม งวดก่อนแอดมองเห็นห้าเจ็ดนะคะแต่ว่าพี่ทัศน์มองเห็น เก้าห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็ สามตัวโต๊ดนะคะเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูอีกรอบนะคะ ว่าจะเห็นเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ
ตาออย
ดูมือก่อนจะมาไปแล้ว
งวดนี้ตัวเลขเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมแอดมองเห็นเป็นห้าห้ากับห้าสามนะคะ
ไม่ได้โชค โชคโอ้โห คุยติด มาฟังกันมาให้คุยพร้อม
งวดนี้ตัวเลขเปลี่ยนแล้วพี่ทัศน์ มองเห็นเป็นห้าสามกับห้าห้า
ไหนแอดรถ
อ่า
นั่นจ้ะ
ไกลเหรอ
หนูมองเห็นเป็นห้าสามกับห้าห้านั่นน่ะ
ห้าสามกับห้าห้า
จ้ะ เพราะว่างวดก่อนแอดมองเห็นเป็นห้าเจ็ดแล้วก็พี่ทัศน์ก็คอมเมนต์เข้าไปในคลิปบอกว่ามองเห็นเป็นเก้าห้าเจ็ด
อืม
ก็ถูกสามตัวตูดนะคะท่านผู้ชม
จอมปลวกนี่เข้าบ่
เข้าค่ะ
เข้าจอมปลวกนี้เข้างวดที่
โอ้
งวดที่ผ่านมา
ผ่านมา เข้าโต๊ดเนาะ
จ้ะสามตัวตูด
แต่แอดมินีไม่ได้เอาลง
โอ้สามตัวโต๊ดเลขอะไรนะหมดก่อน
งวดก่อนเห็นเก้าห้าเจ็ดเนาะพี่ทัศน์
ครับ
พี่ทัศน์
เก้าห้าเจ็ดแล้วงวดนี้เห็นตัวไหน
จ้ะ งวดนี้มองเห็นเป็นห้าสามกับห้าห้าค่ะแล้วพี่ทัศน์มองเห็นเป็นตัวไหนคะ
ไหนห้าสามตรงไหนฮะ
ไหนตัวไหนหา
นี่บ่ห้า
เลยโจรประตูออก
นี่ห้านี่สาม
จะโอเลยหน่อยพิทัศน์โอ้ไกลมาไหน
เออ
ตรงนี้เลขห้าตรงนี้เลขสาม
อืม
นี่ตรงนี้เลขห้าตรงนี้เลขสาม
อ่ะโอ้นะครับ
พี่ทัศน์เข้าไปเลยโอ้
ชีวิตชีวิตสู้มากเลยครับคุณผู้ชมนะครับ
ฝนก็ตกด้วยนะคะท่านผู้ชมดูอะค่ะ
ดูกว่าจะได้ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะจะด่ากันเด้อว่าแมนว่าแสดงด้วยครับนี่เอาจริงเลยครับนี่ อู้
โอ้ทำไมมองไม่เห็นเวลามาใกล้มองไม่เห็นเลย
บ่
อยู่ข้างนอกเห็นยุงเยอะมาก
ยุงก็เยอะนะ
ฝนตก
โอ้พี่ทัศน์สู้มากเลยนะคะดู
คะท่านผู้ชมวันนี้
อันนี้เลขห้าครับ
ห้าจ้า
อืมห้าเออห้า
ใช่ค่ะ แล้วก็สามอยู่ตรงนั้น
สามตรงนี้ก็สามตรงนี้ก็สาม
อืม
จ้ะ
จ้านั่นแหละ
ห้าสามสามเด้อ
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
ครับ
อืมห้าสามสาม
แล้วเลขห้าก็ใกล้กันตรงนั้นเลยพี่ใช่ค่ะ
ห้า
แล้วก็ข้างหน้าจ้าจ้าตรงนั้นแหละค่ะห้าห้าจ้า
ตรงนี้ อันนี้ห้านี่สามอันนี้สาม
ได้ยินเสียงตบยุงไหมคะท่านผู้ชมยุงเยอะมากๆเลยค่ะ
ห้ากี่ตัว
ห้าสองตัวค่ะ
ห้าสองตัวห้าห้ากับสามสามเหรอ
จ้า
ห้าห้ากับสามสามอ๋อห้าห้ากับสามสาม
จ้า
ชี้หน่อยพิทัศน์ตรงไหน
ในห้า
อืมห้าห้า
ในสามในสาม
สาม สามสามสองตัว
ในห้าตัวหนึ่งตรงนี้
จ้า
อ๋อห้าห้ากับสามสามอ่ะ
จ้ะออกมาได้แล้วพี่โอ้
สงสารนะครับยุงเยอะมากอ่ะ
ยุงเยอะ สงสารพี่ทัศน์ดูนะคะท่านผู้ชมดูนะคะ
กว่าจะได้เนาะ
ข้างล่างก็เป็นขี้ตมนะคะดูน้ำไหลน้ำหลาก
เมื่อไร เมื่อไรจะได้กระท่อมใหม่เนี่ย
อืมดูสิ ข้างล่างเป็นยึด
เสียดายแต่ผมขุดออกไอ้ตัวใหญ่นั่นนะ
จอมปลวกปะจ๊ะ
ครับ
เคยขุดออกรอบหนึ่ง
ขุดออกแล้วถึงหายต้นพยุงสองต้น
โอ้แต่ก่อน
อ๋อ
ที่ผมบอกครับ
ใช่ไหม อยู่ๆก็ไปขุดออกก็เลยหายเลยต้นพยุง
มันมันถึงข้างบนเลย
อ๋อ
อันนี้มันขึ้นใหม่นี่
อืม อันนี้ขึ้นใหม่เนาะ
ขึ้นใหม่
ดูรอยรอยรอยที่ผมขุดโอ้เวียดกันเลยฮะ
เอาไปเลยเอ้ยเอ้ย
อืม
ไปสู้สู้สู้กันไป
มีแต่ขี้ตมนะคะข้างล่าง
ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้บอกที่ขุดออก
โอ้ขุดออกก็เลยไม้พยุงหาย
รอยมาก ครับ
อืม หลวงปู่ลงโทษนะ
เปื่อนหมดแล้ว
สู้จริงๆอ่ะ
จอมปลวกตรงนี้ก็เป็นงวดที่สองนะคะท่านผู้ชมงวดแรกก็เข้าสามตัวตูดงวดนี้ก็เป็นงวดที่สอง
อันนี้ของเก่าเด้อนี่
ห้าห้าสามสามอ่ะครับ
โอ้เกลือแล้วนะนะ
อันนังเกลือ
เกลือหลวงปู่
นี่แหละ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรคะนะเกิดไม่ทัน
ตั้งแต่ ตั้งแต่ยางปีสามหกไถ
ไม่รู้อ่ะ
ไทยอัน
ไทย
บางภาษาไทยเขาเรียกอะไรคะ
ทะไทย ที่ไปเกาะกับควายนะ
โอ้เขาเรียกอะไรโบแบบนี้
ภาษาก็เรียกอะไรไม่รู้
รู้จักแต่ภาษาเขมรเกลือล่ะ
อ๋อมันเกลือ
นิ่มนิ่ม
อ๋อ
นิ่มนิ่ม
นิ่ม
นิ่ม
เออนิ่ม
อ๋อ
อ๋อเกลือไปจวด
อ่ะ
นิ่มอ๋อนิ่มนิ่มจ้ะ เขาเรียกนิ่ม
ที่เขาไว้ใส่กับควายใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ เอสเกิดไม่ทันนะคะท่านผู้ชมต้องถามน้ามณีนะคะ
โอ้ยุงเยอะมากเลยเนาะ
เพราะว่า
เคยเห็นอยู่แต่ ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไร
จ้ะเดี๋ยวเอสจะส่องให้ดูชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ที่เขา ใส่แล้วก็ไถเนาะกับควาย
จ้ะ อ๋อ
งวดก่อนเห็นอะไรนะนด
งวดก่อน มองเห็นเป็นเก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
จ้ะ ก็เข้าสามตัวโต๊ะเต็มๆนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้ดูก็จะรู้ ว่าตัวเลขเข้าจริงๆนะคะ งวดนี้ก็เลยมาส่องเป็นงวดที่สองส่องต่อ
นี่เลย
ตัวเลขเปลี่ยนบ่
นี่
ตัวเลขเปลี่ยนจ้ะ
นี่เลย
สองเก้าบ่ ตัวเลขเปลี่ยนเป็นห้าห้าสามสามเนาะ
จ้ะ
สี่ตัว
ตรงนี้ก็เป็น
อันนี้คือเข้าไปยากนะคะท่านชมก็เลยซูม
ก็ ซูมเอาอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเข้าไปใกล้พี่ทัศน์บอกว่ามองไม่ค่อยจะเห็น
จ้ะ มองไกลชัดมองไกลเห็นชัดเนาะ
จ้ะ
คนเราไม่เคย
จ้ะ
จ้ะ
คนเคยเลย
ก็เลยนั่งซูม
ฮะ ห้าเจ็บเนี่ยบาคลากี่คนเท่าเคยห้าสามเอ้ยห้าสองสาม
อืม
จ้ะ
แต่พิทัศน์ก็มองเห็นเป็นห้าห้าสามสามป่ะจ้ะ
ครับ
สี่ตัวเหมือนกันเนาะกับแอดนุชเนาะ
จ้ะ
โอ้หอบ
หอบและยุงก็เยอะด้วยนะคะ
อ๋อ ยุงก็เยอะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนมันอากาศมันชื้น ก็เลย
สวนยางด้วย
จะยุงชุมนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
กัดคนไหนก็คนนั้นนะคะพิทัศน์โดนกัดเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
จ้ะ สุดท้ายนี้เอก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้เอก็ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะท่านผู้ชม
ไปขอตัวเลขกับบาปต่อนะคะท่านผู้ชม ที่ผ่านมาจอมปลวกก็